วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมั่นเช่นเคยนะจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนำมาฝากนะในเรื่องราวของนะครับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางตอนบางครั้งบางคราวก็จะมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดนะครับฝากไว้ด้วยถ้าเกิดนะไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็อย่าลืมเลยมาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับรวมไปถึงรายการนี้วิทย์ดีเด็ดด้วยเช่นเคยนะครับสำหรับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากอพวชครับผนึกกับสมาคมวิทยาศาสตร์นะแล้วก็สปท.นะหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะเปิดค่ายไทย Science Camp ครั้งที่ 16 ชวนเยาวชนแลกเปลี่ยนมุมมองกับนักวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติเลยนะกระทบไหล่กันเลยนะ Meet and Greet เลยนะฮะพร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนต่อยอดการเรียนรู้ในอนาคตแม่ฟังนะครับได้ยินกันแล้วก็น่าสนใจเดี๋ยวมารับฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งตรงนี้กันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากนะสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาครับลุยกำจัด ผักตบชวาครับเคลียร์เส้นทางสัญจรนะเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเรื่องราวรายละเอียดนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวจากฟาร์มแนวตั้งปลูกเบอร์รี่นะครับนะจริงๆฟาร์มแนวตั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเคยได้นำเสนอกันไปนานมาแล้วล่ะนะครับแต่ว่าคราวนี้นะเป็นเรื่องราวของนะเป็นทีของฟาร์มแนวตั้งปลูกเบอร์รี่ควบคุมด้วย AI แก้ปัญหาความมั่นคงทางอาหารรายละเอียดนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง นี่คือช่วงวิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีมาทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวชครับหรือ NSM นะครับร่วมกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ครับกำหนดจัดค่ายไทย Science Camp ครั้งที่ 16 เพื่อให้เยาวชนพัฒนาทักษะและกระบวนการคิดด้านวิทยาศาสตร์เปิดโอกาสให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของไทยพร้อมสร้างแรงบันดาลใจเตรียมต่อยอดการเรียนรู้ในอนาคตโดยกิจกรรมค่ายไทย Science Camp ครั้งที่ 16 นี้นะได้จัดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันที่ 8 ถึง 11 มิถุนายนที่ผ่านมานะที่อพวช.ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งตรงนี้ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ระวินระวิวงศ์ครับผู้อำนวยการ NSM หรือนะอพวช.นั่นเองนะบอกว่า NSM นะร่วมกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยแล้วก็สพท.นะครับผนึกกำลังร่วมกันจัดกิจกรรมค่ายไทย Science Camp ครั้งที่ 16 ขึ้นสำหรับเยาวชนนะระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่มีความสนใจด้านวิทยาศาสตร์จากทั่วประเทศมาร่วมทำกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้สนุกกับการค้นพบและเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยกิจกรรมนี้นะดังกล่าวนี้ถือเป็นการสร้างเครือข่ายวิทยาศาสตร์ที่เข้มแข็งของสังคมโดยเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เห็นแนวทางการทำงานของการทำงานนะแล้วก็มุมมองอันจะเป็นแบบอย่างที่ควรค่าแก่การเรียนรู้จากนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของประเทศมากมายนะครับเพื่อให้เยาวชนเกิดทักษะและกระบวนการคิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์พร้อมกันนี้ปีนี้นะก็ยังได้รับเกียรติจากนักวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติมาร่วมบรรยายนะครับอย่าง นะก็จะมีศาสตราจารย์ดร.อภิวีรกุมารศิวะนะท่านเป็น Co-Chair and Professor จาก ASEAN Young Scientist Network and Sunway University นะที่มาเลเซียนะครับนักวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติผู้มีประสบการณ์การทำงานและประสบความสำเร็จที่มาถ่ายทอดมุมมองการทำงานและการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาตินอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสวนากับนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยระดับชาตินะนำโดยดร.อดิศร เตือนตรานนท์ศาสตราจารย์ดร.พัชนิตาธรรมยงกิจและดร.นำชัยชีววิวัฒน์นะครับนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญทั้ง3ท่านเลยนะที่จะชวนสร้างแรงบันดาลใจของการเป็นนักวิทยาศาสตร์และแนวทางการทำงานที่นำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะน่าสนใจเลยนะครับปลูกฝัง กัน นะครับ นะตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชนกันเลยนะครับทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.ธนัทคุณมงคลอัศวรักษ์ครับนายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บอกว่ากิจกรรมไทย Science Camp เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงอยากเห็นเยาวชนไทยมีเวทีในการเข้าร่วมกิจกรรมวิทยาศาสตร์ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างนะให้เข้าใจการทำงานด้านการวิจัยและพัฒนานะให้ตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์เรียนรู้ผ่านแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์จากมุมมองของผู้ประสบความสำเร็จเพื่อเป็นการขยายโอกาสการเรียนรู้และปลูกฝังแนวคิดด้านวิทยาศาสตร์แก่เยาวชนไทยทางสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะจึงเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ช่วยผลักดันกิจกรรมไทย Science Camp นะครั้งที่ 16 ในครั้งนี้ซึ่งเยาวชนจะได้ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ข้อมูลการนำเสนอความคิดและอภิปรายอันเป็นทักษะสำคัญต่อการทำงานร่วมกันในสังคม นะครับให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้และการต่อยอดความคิดจึงเป็นโอกาสที่เยาวชนจะได้เตรียมความพร้อมของตนเองเพื่อก้าวสู่รูปแบบกิจกรรมในเวทีการแข่งขันระดับนานาชาติต่อไปทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.บุญโชติ เผ่าสวัสดิ์ยันยงประธานโครงการกิจกรรมไทย Science Camp บอกว่าไทย Science Camp นะถือเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากเยาวชนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมค่ายนะค่ายนี้เนี่ยอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีและยังได้ส่งเสริมให้เยาวชนที่ได้ผ่านกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์นี้ได้สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์เพราะนะกิจกรรมนี้เราเน้นให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำสนับสนุนส่งเสริมให้เยาวชนกล้าแสดงออกทั้งในการซักถามและการนะเสนอความคิดเห็นนะครับรวมทั้งได้รับความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้าใจแนวคิดของการบูรณาการความรู้และการเปลี่ยนแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์และกระบวนการใหม่ๆได้นะครับซึ่งหวังว่ากิจกรรมนี้จะเป็นประโยชน์กับเยาวชนนำไปสู่การพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจที่ได้จัดขึ้นไปเรียบร้อยนะตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองกับโครงการไทย Science Camp ครั้งที่ 16 นะครับใครที่สนใจเรื่องราวของวิทยาศาสตร์สนใจในเรื่องของการทดลองแต่นะ อาจจะนะใครที่สนใจนะครับในการทดลองอะไรพวกนี้นะแต่ว่าพลาดโอกาสไปนะครับได้จัดขึ้นไปแล้วเนี่ยนะก็ติดตามข่าวสารกันดีๆนะจากทางอพวชนะเกี่ยวกับเรื่องราวของไทย Science Camp นะครั้งต่อๆไปนะครับเผื่อที่ว่ามีนะคุณผู้ฟังเองที่มีบุตรหลานนะครับลูกหลานบุตรหลานของท่านนะหรือว่านะตัวคุณผู้ฟังเองที่สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยนะก็จะได้มาร่วมกิจกรรมนะครับนะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนอีกด้วยนะครับนะสำหรับโครงการนะค่ายไทย Science Camp ครั้งที่ 16 ที่ได้จัดขึ้นไปสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะใครที่อย่างที่บอกใครที่พลาดนะแล้วก็เกิดสนใจนะก็ลองตามข่าวดูนะจาก นะอพวชนั่นเองนะครับนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากอพวชนะผนึกนะสมาคมวิทยาศาสตร์นะแล้วก็สพฐนะครับเปิดค่ายไทยไซน์แคมป์ครั้งที่16นะชวนเยาวชนแลกเปลี่ยนมุมมอง กับนักวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาตินะพร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนต่อยอดการเรียนรู้ในอนาคตนะครับอาจถือเป็นอีกหนึ่ง โครงการที่น่าสนใจเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวนะของ นะครับเรื่องราวของ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาครับลุยกำจัดผักตบชวาเคลียร์เส้นทางจราจรเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย นี่คือช่วงวิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีวันทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับนะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำนะหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับนะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางนะ Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live นะครับแล้วก็นะจะมีทีมงานมาทักแชทนะครับนะคุณผู้ฟังก็ inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะไม่ว่าจะเป็นนะครับนะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นคำติชมคำแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องไหนๆก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญเลยนะคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเราย้ำกันนะตลอดเลยทุกตอนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทางนะครับนะทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวนะจากสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาครับลุยกำจัดผักตบชวาเคลียร์เส้นทางจราจรเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะเรื่องนี้น่าสนใจเลยนะครับเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาครับนายพีรธรนาคสุขผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยานะบอกว่าจากปัญหาจำนวนผักตบชวาที่มีปริมาณมากในบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักส่งผลกระทบต่อการสัญจรทางน้ำของผู้ใช้เรือโดยทางกรมเจ้าท่าได้สั่งการให้สำนักพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำดำเนินการกำจัดผักตบชวาและก็วัชพืชนะครับพร้อมบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาผักตบชวาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและเพิ่มประสิทธิภาพ การระบายน้ำเพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมขังช่วงฤดูฝนนะครับโดยกรมเจ้าท่ารับผิดชอบดำเนินการในแม่น้ำสายหลักท้ายเขื่อนเจ้าพระยารวมระยะทางประมาณ400กิโลเมตรในส่วนของการดำเนินการกำจัดผักตบชวาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะทางกรมเจ้าท่าได้จัดเรือประจำกำจัดผักตบชวาไว้บริเวณจุดต่างๆในพื้นที่ลำน้ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะทั้ง4สายประกอบด้วยแม่น้ำน้อยแม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรีแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับกรมเจ้าท่าได้จัดเรือกำจัดผักตบชวาเข้าดำเนินการต่อเนื่องส่วนเรื่องผลกระทบต่อการเดินเรือหากมีปริมาณผักตบชวาหนาแน่นจะส่งผลกระทบเพียงการเดินเรือที่ต้องใช้เวลานานขึ้นเนื่องจากต้องใช้ความเร็วของเครื่องยนต์ในการแหวกผักตบชวานะส่วนการเดินเรือสินค้าไม่ส่งผลกระทบนะครับเนื่องจากการเดินเรือสินค้าจะอาศัยการเดินเรือตามปริมาณการไหลของสายน้ำเป็นหลักนะครับโดยกรมเจ้าท่าจะติดตามผลกระทบและดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเรื่องราวนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า เวลาไปแหล่งน้ำที่ไหนเนี่ยนะบางทีนะครับก็จะมีแขกไม่ได้รับเชิญอย่างผักตบชวาเนี่ยมากันเยอะแยะมากมายนะครับและถ้ามีมากขึ้นเนี่ยนะแล้วถ้าไม่กำจัดกันเสียก่อนนะอย่างที่บอกไปเนี่ยละมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการนะครับใช้ มีเรื่องราวปัญหาของการเดินทางเนี่ยแหละนะการเดินเรือที่อาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นนะครับนะก็เชื่อได้เลยนะครับว่าผู้ที่ดูแลสิ่งประดิษฐ์นะในเรื่องราวของ นะครับนะเรื่องราวของการ กำจัดนะครับผักตบชวาเลยนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับนะจะเห็นว่าแหล่งน้ำใครอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะเวลา ไปเนี่ยบางทีก็จะมีนะฮะผักตบชวาเพียบเลยนะครับนะถ้าเกิดว่าอย่างที่ได้บอกไปเนี่ยแหละนะถ้าเกิดว่า นะ ไม่ได้กำจัดเลยนะครับมันก็จะเหนื่อยต่อคนที่นะครับคนที่ดูแลในเรื่องราวของเรือการพายเรืออะไรพวกนี้นะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำนะไม่ใช่เพียงแต่นะที่ได้นำเสนอไปนะจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแต่นะจังหวัดอื่นๆแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครบ้านเราก็สามารถที่จะใช้เคล็ดลับตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยเรื่องราวจากสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยานะครับได้ลุยกำจัดผักตบชวาเคลียร์เส้นทางจราจรเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนั่นเองนะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยนะครับช่วงหน้าวิสราโลกครับเรื่องราวนะเกี่ยวกับฟาร์มแนวตั้งปลูกเบอร์รี่ควบคุมด้วย AI แก้ปัญหาความมั่นคงทางอาหารนะเรื่องราวนี้นะจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาฟังกันต่อกับวิทย์สถานโลกครับ ช่วงวิทยสถานโลก ช่วงนี้วิทยาโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะเรื่องราวของวิทยาโลกนะครับเรื่องราวจากนักวิจัยชาวแคนาดาครับเริ่มปฏิบัติการผลิตผลเบอร์รี่ตลอดทั้งปีด้วยฟาร์มแนวตั้งในอุโมงค์เกษตรที่ควบคุมด้วย AI ที่ช่วยดูแลการเจริญเติบโตที่เหมาะสมให้กับต้นเบอร์รี่เทคโนโลยีเพื่อการเกษตรมีออกให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะซึ่งโครงการอุโมงค์เกษตรเป็นอีกหนึ่งทางเลือกทางการเกษตรที่มีการนำเอาระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะเข้ามาช่วยควบคุมโดยเป้าหมายของโครงการนี้คือเพื่อการผลิตอาหารในขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาการผลิตเบอร์รี่ตลอดปีที่ต้องประสบกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศนะที่เดาอะไรกันไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้อุโมงค์เกษตรประกอบไปด้วยเปลือกโพลิเมอร์เสริมใยไฟเบอร์ที่ปิดสนิทนะครับแล้วก็ปิดด้านบนตัว ด้านบนนะด้วยแผงเซลล์แสงอาทิตย์กึ่งโปร่งใสซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ที่พัฒนาโดยโครงการนวัตกรรมตะวันตกสำหรับการใช้พลังงานทดแทนโดยทีมนักวิจัยใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อตอบสนองความต้องการไฟฟ้าครับนอกจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดบนหลังคานั้นแล้วนะครับแล้วนั้นเนี่ยยังมีการวางแผนนะวางแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมรอบๆสถานีภาคสนามนะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะซึ่ง เป็นนะที่ตั้งนะเป็นที่ตั้งของโครงการเพื่อช่วยปกป้องพืชกลางแจ้งจากสภาพอากาศที่รุนแรงโดยไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์นั้นเพียงพอที่จะจ่ายไฟให้กับไฟ LED ปั๊มน้ำปั๊มความร้อนและฮาร์ดแวร์ตรวจสอบที่ขับเคลื่อนด้วย AI เพื่อให้ฟาร์มทดลองสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องดึงพลังงานจาก grid นะครับ อุโมงค์เกษตรแบบเคลื่อนย้ายได้ด้วยระบบ Better Grow Lights และระบบการปลูกแบบใช้ออกซิเจนและไฮโดรโปนิกนะคุ้นๆนะชื่อนี้คุ้นๆนะปลูก นะครับ นะปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคุ้นๆกันอยู่นะครับผสมผสานกับระบบเกษตรโวลตาอิกอันเป็นเอกลักษณ์นะครับทำให้เกิดพื้นที่ปลูกพืชที่ประหยัดพลังงานและควบคุมสภาพอากาศนะครับซึ่งสามารถรองรับสภาพอากาศเลวร้ายและสภาพอากาศในแคนาดาได้เบอร์รี่ที่นิยมปลูกในบ้านและนอกบ้านนะมีทั้งหมด5ประเภทนะก็จะมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ฮันนี่เบอรี่กูสเบอรี่แล้วก็บอยนะครับบอยเซมเบอรี่นะซึ่งเบอร์รี่ทั้งหมดที่ปลูกในสถานีภาคสนามได้รับการตรวจสอบด้วยปัญญาประดิษฐ์ นะรวมถึงระบบคอมพิวเตอร์ วิทัศน์นะครับเพื่อตรวจสอบความชื้นระดับคาร์บอนไดออกไซด์และประสิทธิภาพการใช้พลังงานสูงนอกจากนี้ผลเบอร์รี่ยังได้รับการทดสอบภายใต้ความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันของเซลล์แสงอาทิตย์เพื่อค้นหาสภาวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเจริญเติบโตกลางแจ้งเมื่อเปรียบเทียบกับพืชในร่มนะครับสำหรับฟาร์มแนวตั้งมีความหนาแน่นสูงและก็ยืดหยุ่นนะเพื่อให้ได้ผักและผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพตลอดทั้งปีด้วยต้นทุนการผลิตต่ำโดยระบบนี้เป็นแบบ modular โดยสมบูรณ์สามารถปรับขนาดให้เข้ากับสถานที่ต่างๆและสภาพอากาศที่รุนแรงได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเดี๋ยวนี้ AI นะครอบคลุมนะเข้ามาบทบาทนะครับในทุกๆด้านเลยนะครับบางทีก็อยากจะหนี AI เนาะแต่บางทีก็หนีไม่พ้นนะเพราะว่านะก็จะนะช่วยนะครับอำนวยความสะดวกยิ่งขึ้นนะหากใช้นะหุ่นยนต์หรือว่าระบบ AI ก็แล้วแต่นะครับนี่คือเรื่องราวของวิสถานโลกถึงช่วงนี้ท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันงอนไปเป็นไรนะคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับชมนะกันได้รับชมรับฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ได้เลยนะเข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกนะที่จะติดตามรับชมหรือว่ารับฟังกันได้บางรายการนะก็จะฟังแต่เสียงอย่างเดียวนะเหมือนอย่างวิทย์ดีเด็ดเนี่ยนะก็จะที่จะนะคุณผู้ฟังก็จะฟังกันเลยนะครับหรือว่านะในหลากหลายแห่งนะหลากหลายรายการนะก็จะสามารถเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการเห็นทั้งภาพนะเห็นทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะว่าชอบรายการไหนตอนไหนนะก็คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับและถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แล้วก็อย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงรายการนี้วิดีเด็ดฝากไว้ด้วยครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสิทธิผลทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด